ขอแสดงความเคารพรักต่อลูกโยคีทุกท่าน ขอแสดงความเคารพต่อท่านเจ้าของบ้านทุกท่านที่ได้มานั่งอยู่ณที่นี้ <coughs> วันนี้เป็นวันที่สามของการปฏิบัตินะคะ เราได้พบศัตรูตัวร้ายๆที่มันแฝงอยู่ในจิตใจของเรา คือโลภะโทสะโมหะ ที่เราพยายามรบพุ่งชิงชัย ที่จะเอามันออกจากตัวของเราคือนิวรณ์ต่างๆที่ได้ลูกโยคีได้ส่งอารมณ์นะคะ บางคนก็หงุดหงิด บางคนก็เบื่อหน่าย ทั้งที่เรามีความพร้อมเพรียงในเรื่องอาหาร อร่อยอร่อย มังสวิรัติอร่อยที่สุดในโลกนะคะ สวยงามจัดมาอย่างสวยงามปราณีต มองแล้วไม่รู้ว่าเป็นมังสวิรัติเลย รับประทานเข้าไปบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเป็นมังสวิรัติด้วยซ้ำนะ อร่อยอร่อยเหลือเกินรับประทานก็ได้อิ่มหมีพีมันไม่ขาดเหลือไม่บกพร่อง แต่ความเร่าร้อนของกิเลสนะกิเลสมารบ้างขันธมารบ้าง เทวปุตตมารบ้างที่รบกวนใจของเรา มันก็ถูกแย่ด้วยกำลังของพระธรรมปิติต่างๆ ที่เราสามารถปลุกขึ้นมาได้ พระกับมารก็รบกันเมื่อพระกับมารรบกัน สนามรบคือกายของเรานี้ก็ย่อยยับ ย่อยยับคือถูกย่ำยีด้วยพระกับมารรบกัน มันก็เจ็บปวดรวดร้าวไปตามร่างกายบ้าง หรือว่าใจก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกทิ่มแทง ในกายในจิตของเราก็เร่าร้อนหงุดหงิด เบื่อหน่ายรำคาญ ที่ไม่เคยเจ็บก็เจ็บ ที่ไม่เคยปวดก็ปวดในวันที่สองที่สามนะคะอย่างไรก็ตามวันนี้ตอนบ่ายทุกคนก็จะสบายขึ้น หน้าตาก็แจ่มใสขึ้นมาแล้ว บางท่านก็บอกว่าหลังจากตอนบ่ายมานี้ค่อยสบายขึ้น พอสอบอารมณ์ผู้ที่สอบอารมณ์ทั้งหลาย ผู้ที่มาช่วยสอนนะคะ จากผู้ที่ช่วยสอนเนี่ย ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ช่วยสอบอารมณ์ อธิบายอะไรต่ออะไรปลอบโยนก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้น หน้าตาแจ่มใสขึ้น ความสงสัยลังเลต่างๆก็ค่อยดีขึ้น ก็มีใจสดชื่นขึ้น เพราะงั้นโยคีทั้งหลายก็ค่อยเข้าใจที่แม่ได้อธิบายต่างๆว่าเราจะลำบากอยู่สามวัน พอขึ้นวันที่สามตอนบ่ายเราก็จะค่อยยังชั่วขึ้นนะคะ ความสงสัยอภิสังขารมาร ความสงสัยลังเลการปรุงแต่งจิต วิจิกิจฉามาร ความสงสัยต่างๆก็ค่อยเบาไป เมื่อค่อยเบาไปแล้ว สติสัมปชัญญะของเราที่ถูกปลุกขึ้นมา ด้วย ศีลสมาธิปัญญาด้วยภาวนามยปัญญาด้วยสุตตจินตายานคือการได้ยินได้ฟังแล้วเอามาคิดนึกตึกตองปัญญานี้ก็เกิดขึ้นแก่กล้าขึ้นด้วยภาวนามยปัญญาที่ลูกโยคีพากันเดินจงกรมพากันนั่งสมาธิพากันกำหนดอิริยาบถปัจจุบันเราก็ทำกันเข้มข้น ด้วยความภาคเพียรอุตสาหะวิริยะอันนี้ ลูกโยคีทั้งหลายก็เริ่มชนะมารแล้ว เพราะงั้นในตอนบ่ายนี้เราก็เริ่มรู้ทางสวัสดี ทางสวัสดีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นั้น เรียกว่ามรรคมีองค์แปดประการนะคะ องค์แปดประการนั้นมีอะไรเราเรียนมาแล้วตั้งแต่ชั้นประถมมรรคแปดนะคะเราก็ท่องจำได้ จำได้เหมือนนกแก้วนกขุนทอง เวลานี้เรามาเดินมรรคจริงๆมรรคจริงๆของเรานี้ไปโลกุตระนะคะ โลกุตระคือหนทางที่จะไปพ้นโลกพ้นโลกคือที่ไหนนิพพานังปรมังสุขขัง แม้เราจะไม่รู้จักทางมรรคผลนิพพานแต่ทางเดินของเรานี้ตรงตรงต่อทางมรรคผลนิพพานแล้ว หนึ่งสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ทิฏฐิของเราที่เคยคิดผิดทำผิดพูดผิดเริ่มจะคิดถูกรู้ถูกทำถูกพูดถูกสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เริ่มจะมีความคิดถูกแล้วนะคะ บางทีคิดอยากจะกลับบ้าน บางทีคิดว่ามาทำทำไมหนอหนอแหนแหนไม่ได้เรื่องอะไรเลยทำไมจะต้องหนอทำไมจะต้องเห็นหนอทำไมจะต้องยินหนอทำไมจะต้องเคี้ยวหนอกลืนหนอมาหนอทำไม แม่ก็อธิบายว่าหนอนี้เป็นคำรำพึงให้จิตใจสงบเป็นเครื่องกั้นความฟุ้งซ่าน เมื่อเรากำหนดหนอหนอไปนี้ใหม่ๆแล้วก็ต้องหนอก่อนเป็นเครื่องกั้นไม่ให้ใจฟุ้งซ่านไม่ให้ใจเผลอเมื่อต่อไปเรากำหนดได้ดีแล้วสติของเราว่องไวแล้วเราก็ไม่ต้องหนอแล้วสติของเราไวมันก็ไม่หนอยกไปจับยกมาวางถึงปล่อยหนอมันก็หลุดไปเอง นี้เราก็ค่อยเข้าใจเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนหนอก็ไปหนอเอาคำสุดท้าย เราก็ค่อยเข้าใจนะคะนี่สัมมาทิฏฐิก็เริ่มเกิดขึ้นความเห็นชอบ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองสัมมาสังกัปปะดำริชอบจิตใจของลูกโยคีก็เริ่มคิดอยากจะทำบุญทำทาน เออกลับไปบ้านนี้เราก็คิดอยากจะไปทำอย่างนี้ที่บ้านบ้างจะเป็นยังไงหนอเราจะทำได้ไหม บางคนก็มาถามคุณแม่ว่ากลับไปบ้านเราทำอย่างนี้ที่บ้านจะได้ไหมแม่ก็บอกนี่แหละเป็นวิชาที่จะไปทำที่บ้าน เรามาอยู่ที่นี่ที่นี่เป็นโรงเรียน เรามาเรียนมาศึกษาหาวิชา หาวิชานี่เหมือนเมืองตักกศิลาเนี่ย ไปเล่าไปเรียนที่เมืองตักกศิลาได้วิชานี้แล้วก็กลับมาบ้านวิชานี้ก็จะเป็นมงคลที่บ้านของเรากลับไปถึงบ้านไปเดินมง จงกรมไปนั่งสมาธิไปเห็นหนอยินหนอก้มหนอเงยหนอขวาซ้ายขวาซ้ายที่บ้านของเราบ้านของเราก็เป็นวัดเป็นโบสถ์บ้านเราก็เป็นมงคล แล้วทุกคนทุกชีวิตอยู่ที่บ้านมากกว่าอยู่ที่อื่น อยู่ที่นี่เพียงเจ็ดวันเท่านั้นกลับไปอยู่ที่บ้านบ้านเราอยู่เป็นปีๆเดือนเดือนอยู่จนกระทั่งตายจากกัน นี่งานนี้ไปเป็นมงคลเป็นการบ้านของเรา เนี่ยดำริชอบองค์ของปัญญามันก็เกิดขึ้นเพราะงั้นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบก็เกิดขึ้นเราจะไปบอกลูกหลานน้องเทาทำจะผิดไหมก็มาถามแม่แม่ก็บอกไม่ผิดวิชานี้พระพุทธเจ้าให้เผยแพร่ให้สอนกัน ดังนั้นแม่จึงได้ออกสอนลูกโยคีจึงได้ออกเผยแพร่ต่อเพื่อนมนุษย์เรามีบาทหนึ่งก็แบ่งกันเรามีสลึงหนึ่งก็แบ่งกันเราไม่คับแคบไม่หวงแหนเราก็แบ่งกันใช้บอกกันแม่มีปัญญาแค่ไหนแค่สลึงแค่บาทแม่ก็แบ่งกัน เราเดินจงกรมระยะหนึ่งเป็นก็ไปสอนกันหนึ่งระยะเราเดินจงกรมสามระยะเป็นก็ไปสอนกันสามระยะ เท่านี้ก็ได้บุญมากมายแล้วสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงเราเห็นหนอเป็นยินหนอเป็นก็ไปบอกเพื่อนกำหนดอย่างนี้นะบ้านเรานี่มีหกประตูประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจ หกประตูเราว่าอันไหนเป็นเราก็ไปสอนกันบอกกันเล่ากันบอกลูกบอกหลานแล้วยังไม่พอไปบอกเพื่อนไปบอกเพื่อนไปบอกญาติไปบอกพี่น้องของเรา คนไหนฟังเอาไปจำทำตามก็ได้ผลได้ดีเห็นหนอทีหนึ่งก็ตัดเวรตัดกรรมไปเจ็ดชาติยินหนอทีหนึ่งก็ตัดเวรตัดกรรมไปเจ็ดชาติก็พูดให้กันฟังเหมือนเล่านิทาน คนไหนจำได้เอาไปทำก็ได้ดีมีสุข นี่เกิดปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็ดำริชอบเอาไปเล่ากัน สัมมาวาจาเจรจาชอบเนี่ย เราก็พูดถูกเราไม่ได้กล่าวคำเท็จเจรจาชอบสัมมาวาจา ยินหนอจริงๆไม่ได้กล่าวคำเท็จเห็นหนอจริงๆไม่ได้กล่าวคำเท็จสัมมาวาจาเป็นองค์ของศีล สัมมากัมมันตาการงานชอบขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอหยิบหนอยกหนอตำน้ำพริกก็ตำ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  นะคนมาข้าวก็คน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 สับเนื้อสับหมูสับอะไรสับผักก็ผับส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 ับก็เสร็จไปด้วยศีลด้วยสมาธิความตั้งใจชอบเนี่ย งานการทุกอย่างก็สำเร็จไปด้วยดีด้วยการไม่เป็นบาปด้วยการไม่เป็นกล่าวคำเท็จสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะการงานชอบเพราะงั้นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สติกำหนดทำด้วยสติสัมมากัมมันตะการงานชอบ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมีสติกำหนดรู้ก็เป็นงานการงานชอบทั้งสิ้นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ เห็นหนออยากรับประทานหนอ ยกมาจับยกไปตักยกมาใส่กับข้าวใส่จานข้าวตักเขี่ยช้อนส้อมเขี่ยยกมาอ้าอาปากใส่รสหนออมลงวางเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนหนอ ข้าวคำหนึ่งสิบเอ็ดองค์ภาวนาตัดเวรตัดกรรมไปหกสิบหกชาติถ้าโดยทวารทั้งหก ถ้าโดยชวนะจิตก็เจ็ดชาติเจ็ดชวนะเสพอารมณ์ ในโดยวิถีจิตก็เจ็ดชาติ นะตัดเวรตัดกรรมตัดเคราะห์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยตัดเสดียดจังไรตัดเวรตัดกรรมเจ็ดชาติถ้าในวิถีจิตชวนะเสพอารมณ์ กินศีลกินสมาธิกินสติกินปัญญา เนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าขณะที่กำหนดอยู่จิตโลภไม่มีจิตโกรธไม่มีจิตหลงไม่มีจิตเผลอไม่มี เราก็กินศีลกินสมาธิกินสติกินปัญญาโรคภัยไข้เจ็บก็พลอยหาย ยาสติปัฏฐานสี่ยาหม้อใหญ่ กินยาของพระพุทธเจ้า สัมมา กัมมันตะสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ ไม่ได้ขี้ช่อขี้โกงใครเข้ามากิน ด้วยศีลกินด้วยสมาธิกินด้วยสติ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมายาวามาวายามะความเพียรชอบเพียรที่จะหยิบจะยกเพียรที่จะกำหนดเพียรที่จะทำการงานของเราให้เป็นอินทรีย์สังวรศีล อินทรีย์สังวรทุก ทุกจังหวะทุกทุกขณะทุกทุกอิริยาบถของเราที่กำหนดรู้สัมมาวายามะความเพียรชอบเป็นองค์ของศีล ทุกอิริยาบถเป็นองค์ของศีล นี่สัมมาสติมีสติระลึกชอบสติแปลความระลึกได้ ในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเหมาะสมและพอดีสัมมาสมาธิตั้งใจชอบนี่เป็นองค์ของสมาธิสัมมาสติสัมมาสมาธิ ก็เป็นองค์ครบแปดแล้ว มรรคแปดครบหมดเลยเพราะงั้นย่อลงมาแล้วศีล สมาธิปัญญา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นองค์ของปัญญาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาวาจาเป็นองค์ของศีลสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นองค์ของสมาธิย่อลงมาแล้วมรรคแปดก็คือศีลสมาธิปัญญา ครบหมดแล้ว นี้เรามาทางสวัสดีเพราะบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่มาประกอบองค์ศีลมาประกอบองค์สมาธิมาประกอบองค์ปัญญาเพราะงั้นเราก็มาถึงทางสวัสดีเรามาทำความสวัสดีมาทำความสันติสุขให้กับกายนี้จิตนี้แม้ว่ากายของเรามาพบความสวัสดีพบความสันติสุขใจของเรายังไม่พบยังเร่าร้อนอยู่ด้วยกิเลสนิวรณ์ยังเร่าร้อนอยู่ด้วย อะไรก็ตามแต่ความปรุงแต่งของมารนะคะแต่ว่า สติของเราถูกปลุกขึ้นมาแล้ว ถูกปลุกขึ้นมาแล้วด้วยอะไรด้วยความเพียรอาตาปี มีความเพียรเพ่งเผากิเลสให้ร้อนทั่วสติมามีสติระลึกได้ในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเหมาะสมและพอดี สัมปชาโนมีความพร้อมเพรียงที่จะกำหนด มีความพร้อมเพรียงที่จะกำหนด รู้ตัวทั่วพร้อมที่จะระมัดระวังไม่ให้อกุศลเข้ามา สัมมาประธานสี่เนี่ยเพียรระวังไม่ให้อกุศลเกิด เพียรทำลายอกุศลที่มีอยู่ให้หมดไป เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพียร ระวังรักษาไม่ให้อกุศลเกิดเนี่ยเพียรทั้งสี่อย่างนี้สัมมาประธานสี่ป้องกันหมดทุกอย่าง เนี่ยอิทธิบาทสี่เราก็มีพร้อม ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพอใจในผลงานของเราทำไปก็ยิ่งพอใจฉันทะพอใจในกิจการงานเอาใจฝักใฝ่ วิริยะมีความเพียรที่จะเดินยืนนั่งนอนกำหนดอยู่จิตตาก็ใจฝักใฝ่ในงานของเราไม่ขาดตกบกพร่องวิมังสาตรวจการงานของเราให้รอบคอบ นิ่งหนึ่งวินาทีเนี่ยวิมังสาตรวจการงานของเราให้ทันปัจจุบัน ขวานิ่งหนึ่งวินาทีวิมังสาตรวจงานการของเราย่างให้ทันปัจจุบันเนี่ยนิ่งหนึ่งวินาทีนี่สัมปชัญญะตัววิมังสาตรวจการงานของเราให้ได้ปัจจุบัน ถ้าไม่ทันปัจจุบันมันก็ได้แต่สมาธิ มันก็ขาดตัวสัมปชัญญะมันไม่ได้ตัว สัมปชัญญะขาดมีแต่สติไม่มีสัมปชัญญะเราต้องมีทั้งสติทั้งสัมปชัญญะเตรียมตัวชั่วพร้อมให้ได้ปัจจุบันเพราะงั้นเรามีสติสัมปชัญญะมีอาตาปี ความเพียร เพ่งเผากิเลสให้ร้อนทั่ว มีสติมามีสติความระลึกได้มีสัมปชาโนมีความเตรียมตัวทั่วพร้อมจะให้ได้ปัจจุบันตัวปัจจุบันนี้เป็นตัววิปัสสนาเป็นตัวปัญญา ถ้าหากขาดปัจจุบันแล้ว ไม่ได้ปัญญาญาณญาณไม่เกิด วิปัสสนาญาณสำคัญที่ตัวปัจจุบันนะคะ เหตุอดีตมาเป็นผลปัจจุบันเหตุปัจจุบันเป็นผลอนาคตเพราะฉะนั้นเราตัดลงตรงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ งั้นตัวปัจจุบันนี้เป็นตัวสำคัญที่สุด ยิ่งชีวิตของเรานี้ ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดขณะที่เราจะสิ้นใจ ขณะที่เราจะตายเนี่ยนะคะปัจจุบันที่สุดเราต้องกำหนดรู้ใจจะขาดลงตรงปัจจุบันนี้พอขาดใจปั๊บนี่ไปไหนถ้าปัจจุบันนี้เราทำปัจจุบันไม่ดี ปัจจุบันที่ขณะใจจะขาดนี้ถ้าขาดลงไปกับโลภะไปไหนล่ะห่วงใยทรัพย์สมบัติลูกหลานไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกาย ถ้าขาดลงไปกับโลภะถ้าใจขาดลงไปกับโทสะไปนรกก่อนจะทำบุญสร้างโบสถ์มากี่หลังก็แล้วแต่ให้ทานรักษาศีลมา ถ้าขาดใจลงไปกับห่วงใยทรัพย์สมบัติลูกหลานต้องไปเป็นเปรตก่อนนะ ถ้าขาดใจลงไปกับโทสะต้องไปนรกก่อนนะ ถ้าขาดใจลงไปกับโมหะไม่มีสติกำหนดรู้ไม่นึกถึงบุญกุศลต้องไป เดรัจฉาน โมหะนิพาไปเดรัจฉานต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อน ถ้าหากว่าใจขาดลงไปด้วยความสำนึกบุญกุศลเราเคยทอดกฐินเราเคยทอดผ้าป่าหรือว่าขาดใจลงไปกับองค์ภาวนา พองหนอยุบหนอขาดใจปั๊บนี่มามนุษย์อีกขึ้นสวรรค์อีกหกชั้นจาตุมมหาราชิกาชั้นต้น ดาวดึง ยามาดุสิตนิมมานฤดีปรนิมมิตวสวัตตีหกชั้นไม่เช่นนั้นก็ถ้าได้ฌานก็ไปพรหมโลก ฌานห้า รูปฌาน ฌานสี่อารูปฌานมียี่สิบชั้น พรหมโลกมียี่สิบชั้นเพราะฉะนั้นนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานทุกติภูมิสี่มนุษย์หนึ่งเป็นห้าสวรรค์อีกหกเป็นสิบเอ็ดพรหมอีกยี่สิบเป็นสามสิบเอ็ดภูมิเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสามสิบเอ็ดภูมินี้ อย่าว่าแต่มนุษย์เลยสัตว์เนี่ยแม่ไก่ฟังธรรมะ กำลังคุยเขี่ยหาอาหารอยู่ข้างศาลาการเปลี่ยน เม็ดข้าวสารเกลื่อนอยู่พระเทศอยู่บนศาลาแม่ไก่ชอบใจเสียงพระเทศ ไม่ไม่ไม่จิกเม็ดข้าวสารเลยเม็ดข้าวสารอยู่ เกลื่อนเต็มขาว แม่ไก่ได้ยินเสียงพระเทศจ้องอยู่เฉยๆจิตนี่รู้ทีละหนึ่งนะ จิตไปพอใจเสียงพระเทศจ้องนิ่งฟังเสียงพระชอบใจไม่รู้เรื่องเลยซ้ำ ไม่รู้ว่าพระเทศว่าอะไรจิตไม่รู้แต่พอใจเสียงเสียงธรรมน่ะพอใจเสียง เหตุปัจจัยไก่ตัวนี้อาจจะเคยเกิดเป็นคนแล้วเคยฟังเสียงพระเทศ อาจจะเคยฟังธรรม เกิดไปพอใจเสียงธรรมะอันนั้นจ้องเม็ดข้าวสารอีเหยี่ยวก็เฉียวปั๊บ เอาไปก็ไปตายอยู่ในกรงเล็บอีเหยี่ยว จิตที่มีสมาธินั่งตั้งใจฟังเสียงอันนั้นได้เกิดไปเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินนะสมาธิจิตชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นที่แม่ไก่ได้นั้นนางพอใจที่จะปฏิบัติสมาธิ หาครูบาอาจารย์ ได้ปฐมฌาน นางศึกษาในชาติที่เป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินได้ปฐมฌาน นางไปได้ปฐมฌานอยู่ในส้วม กำลังนั่งส้วมเห็นหมูหนอนโอ้นอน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 เอานอนมาเป็นองค์บริกรรมจิตมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาขณะที่จ้องหมูนอนเนี่ยปิติมันเกิดขึ้น ขนลุกสู้ซ่านนั่นนางได้ปฐมฌาน เกิดปฐมฌานขึ้นในขณะกำลังนั่งถ่ายอุจจาระได้เพราะงั้นอย่าประมาทต่อการปฏิบัติธรรมนางได้ปฐมฌานในชาตินั้นตายในชาตินั้นนางก็ตายกับองค์ภาวนาที่นางได้ปฐมฌานไปเกิดในพรหมโลก ได้สมถกรรมฐาน สมถะนี้ก็เหมือนหินทับหญ้า ข่มไว้เท่านั้นยังไม่ได้ทำลายอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องมาในสันดานมีโลภะโทสะโมหะยังอยู่ นางไปเสวยสุขอยู่ในพรหมโลกหมื่นหมื่นปีนะคะ พรหมนี่อายุยืนมากตั้งแต่หนึ่งพันปีถึงแปดหมื่นปีอายุไขของพรหม นางก็จุติจากพรหมหมดบุญแล้วตายจากพรหมก็มาเกิดเป็นมนุษย์พรหมนี่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์นางก็หลงลืมสติซะ มาทำผิดในเมืองมนุษย์มาผิดศีลในเมืองมนุษย์ ไม่ทราบว่าผิดศีลข้อไหนไม่ได้ระบุเอาไว้ ตายจากเมืองมนุษย์ลงไปเป็นหมูแม่ลูกอ่อน นอนให้ลูกกินนมอยู่ข้างทางพระองค์เสด็จออกบิณฑบาต ทรงยิ้ม ยิ้มของพระพุทธเจ้ามีเหตุ พระพุทธเจ้าไม่หัวเราะวันยังค่ำอย่างพวกเรานะคะพระอรหันต์นี่ไม่ฮิเฮเฮเฮอย่างพวกเราวันยังค่ำ เรานี่เส้นตื้นเห็นอะไรนิดหนึ่งเราก็อดหัวเราะกันไม่ได้ พระองค์ทรงยิ้ม พระอานนท์ก็ถามต้องคอยจ้องพระพักตร์พระพุทธเจ้ากันทั้งนั้นแหละพอเห็นยิ้มก็ต้องถามพระองค์ทรงยิ้มมีเหตุอะไรหรือพระพุทธเจ้าข้า อ๋ออานนท์ แม่ไก่ตัวนี้เคยเกิดเป็นลูกกษัตริย์ก็เล่าภูมิหลังมาให้ฟัง อย่าประมาทต่อการประพฤติธรรม ต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ผ่านญาณสิบหกครั้งที่หนึ่งไปแล้วจึงจะตัดอบายภูมิได้สมถกรรมฐานนั้นเหมือนหินทับหญ้าตัดแต่กิ่งตัดแต่ใบฝนตกลงมาน้ำค้างพรมลงมาก็ลัดยอดงามกว่าเก่าอีกก็ได้ ทิฏฐิแรงโลภะโทสะลัดยอดมาอีกเพราะฉะนั้นอย่าประมาทต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะจึงจะตัดรากตัดโคนตัดรากตัดโคนไม่ต้องตัดกิ่งตัดใบมันก็เหี่ยวเฉาวันหนึ่งก็ต้องตายงั้นเหมือนพวกเรานี้เรามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตัดรากตัดโคนวันหนึ่งวันหนึ่งไม่วันใดก็วันหนึ่งไม่เมื่อเอ่ยก็เมื่อนั้นวันหนึ่งมันต้องเหี่ยวต้องเฉามันต้องตายลงไปวันหนึ่งจนได้รากแก้วมันถูกตัดลงไปแล้ววันละนิดวันละหน่อย งั้นอย่าประมาทเกิดมาชาติหน้าไม่ต้องมีใครสอนเราก็ทำเป็นนะคะ ไม่ต้องมีใครสอนนะทำเป็นเพราะอะไรเจ้าชายสิทธัตถะ ชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรเคยทำสมาธิ พอมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก็อายุหกขวบพระพุทธบิดานำไปแลกนาขวัญ เจ้าชายสิทธัตถานิแทนที่จะไปวิ่งเล่นเอาเถิดเจ้าล่ออยู่กับพระพี่เลี้ยง คอยหาโอกาสจ้องมองหนี พอพี่เลี้ยงไปเล่นกันเกลียวกราวหนีเป็นแอบนั่งสมาธิหลับตาปีอยู่ใต้ต้นว่า พระอาทิตย์ทรงกรดตะวันไม่วิ่งแล้วเข้ารับกลีบเมฆหมดเลยครึ้มไม่มีแดดถูกต้องพระวรกายด้วยพระบารมี นั่งหลับตาจนพระพุทธบิดาแลกนาขวัญเสร็จตอนเย็นบ่าย มามองหาลูกชายอ้าวลูกเราไปไหนโน่นใต้ต้นว่า โอ้ยลูกเรานี่เอาไม่อยู่แล้วต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าอยากโหนทำนายแล้ว ต้องไปกราบลูกชายเป็นคำรบสองนะกราบครั้งที่หนึ่งเมื่อลูกชายเกิดได้เจ็ดวัน ฤาษีเอาไปทูลหัวไว้แล้วก็วางลงกราบร้องไห้บอกนี่คือพระพุทธเจ้าแน่นอน พระพุทธบิดากราบลูกชายตามอาจารย์ของพระพุทธบิดา นั่งกราบครั้งที่หนึ่ง ฤาษีร้องไห้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ชมบุญจะตายซะก่อน เมื่อกราบครั้งที่สองเมื่อกราบที่ใต้ต้นว่านี้ ก็เห็นแม่ค้าเอาไม่อยู่อายุยี่สิบเก้าปีนี้ออกบวชจ้อยเลย นี่กราบครั้งที่สองนี่เพราะอะไรเพราะว่าเคยบวชเป็นฤาษีเป็นพระเวสสันดรที่ไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าพอมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็มีแต่จะ อยากจะทำกุศลศีลทานให้ทานช้างเผือกให้ทานจนกระทั่งพระกันหาพระชาลีลูกเพราะเกิดมาจะสร้างบารมีที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นเนี่ยอย่างพวกเรานี้ก็เหมือนกันถ้าอยู่ได้เจ็ดวันแล้ว เกิดมาชาติไหนก็จะทำเป็นลูกโยคีของแม่หลายคนนะคุณแม่ครับงานนี้ผมเคยทำคุณแม่ขางานนี้หนูเคยทำเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกเคยทำเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่มันมีเงาขึ้นที่ใจ ว่างานนี้เคยทำบอกถูกแล้ว เราเคยพบกันมาแล้วในอดีตอย่างลูกโยคีทุกคนนี้ไม่ใช่จะมาทำเดี๋ยวนี้นะเคยพบกับแม่มาแล้วนะเราเคยนั่งกันอย่างนี้เราเคยเดินกันอย่างนี้เคยทำมาแล้วมันมีรากเหง้ากันมาแล้วเราจึงมาพบกันเหตุอดีตมาเป็นผลปัจจุบันเหตุปัจจุบันจะไปเป็นผลอนาคต เนี่ยเราก็เคยกอบก่อบำเพ็ญเพียรกันมาอย่างนี้แล้วมันมีรากเหง้ากันมาแล้วจึงมาสืบต่อก่อภพชาติ เออมีญาติของแม่คนหนึ่ง เดินจงกรมวันนั้นร้อนมากร้อนเอาพัดพัด เอ๊ะทำไมจึงร้อนนะ ก็พอนั่งสมาธิพองหนอยุบหนอไปใจสงบ มีนิมิตเกิดขึ้น เห็นอะไรล่ะจานหอยแครงวางอยู่ข้างหน้าชอบกินหอยแครงลวก ลวกหอยแครงกินทุกวันเลย จานหอยแครงลวกข้างหน้าพอส่งอารมณ์แม่ก็บอกว่านั่นแหละ นั่นแหละกฎแห่งกรรมคุณเพศชอบลวกหอยแครงรู้ไหมล่ะบาปอะไรรู้แล้วตั้งแต่นี้ต่อไปเข็ดลวกหอยแครง กฎแห่งกรรมมันก็ปรากฏให้รู้เลยว่าตัวเองลวกหอยแครงไอ้หอยมันก็ร้อนอย่างนั้นน่ะ ตั้งแต่นั้นต่อมารักษาศีลเคร่งครัดไม่ทำบาปศีลห้าบริบูรณ์เลยไม่กล้าทำบาปอีกต่อไป เพราะงั้นลูกโยคีตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะพอเข้ากรรมฐานได้เจ็ดวันนี้ศีลจะบริบูรณ์ขึ้นเองกฎแห่งกรรมจะปรากฏให้เรารู้ใจจะบอกใจใจจะสอนใจใจจะถามใจใจจะตอบใจเพราะเรามาถึงทางสวัสดี บ้านว่องวานิชนี้เป็นที่อบรมบ่มจิตเป็นที่อบรมบ่มนิสัยของเราให้จิตของเรามีศีลให้จิตของเรามีสมาธิให้จิตของเรามีปัญญาปัญญาที่เรามาเดินมาถึงทางสวัสดีเดินมาถึงบ้านสันติสุขนะคะเพราะงั้นศีลของเราจะบริบูรณ์บริสุทธิ์ขึ้นแม่ก็ขอให้ลูกโยคีพยายามภาคเพียรกำหนดกำหนดรู้อิริยาบถปัจจุบันให้มากๆสำคัญที่หนึ่งกำหนดรู้การเดินจงกรมสำคัญที่สองให้ได้ปัจจุบันกำหนดรู้การนั่งสมาธิสำคัญที่สามขออนุโมทนาสาธุการกับลูกโยคีด้วยขอให้ลูกทั้งหลายมีความเพียรความอดทนและมีปัญญาบารมีแก่กล้าได้บรรลุมรรคผลโดย